ต่อไปจะเป็นการสาธิตระบบ Interconnect ระหว่างวิทยุในระบบเข้ารหัสกับไม่เข้ารหัสนะครับ เพื่อให้สามารถเชื่อมโยงเครือข่ายกันได้ โดยใช้ชุดวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด กับชุดวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ เชื่อมโยงกันด้วยระบบ Interconnect นะครับ ซึ่งระบบ Interconnect เนี่ยก็ทำการเชื่อมโยงระบบเสียงนะครับ เข้าระหว่าง สอง ระบบคือวิทยุที่เข้ารหัสกับไม่เข้ารหัส อ่าเดี๋ยวผมจะลองสาธิตนะครับ เรียกจากฝั่ง พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ไปยัง พี อาร์ ซี เจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง
สาม สี่ห้า
สามสี่ห้า
หก เจ็ด
หกเจ็ด
แปด เก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
อ่าสังเกตว่าวิทยุใน พี อาร์ ซี เจ็ดหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะอยู่ในโหมด Frequency Hopping นะครับ Frequency Hopping ต่อไปผมจะเรียกในฝั่ง เอ เจ นะครับ มาออกที่ชุดวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อันนี้ก็จบการสาธิตครับ